ในตอนเช้านะคะ เด็กๆอ่ะก็ได้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เด็กๆอ่ะได้ยินคำว่าบัวลอย และได้ยินคำว่านมสดไปแล้ว วันนี้นะคะ คุณครูก็มีขนมหวานหลายอย่างเลยค่ะ มาให้เด็กๆดูนะคะ และเด็กๆนะคะ ช่วยบอกคุณครูด้วยนะคะว่าเด็กๆเคยกินขนมหวานสิ่งที่คุณครูถือหรือไม่ค่ะ ขนมหวานแรกนะคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ ว่าเป็นขนมหวานอะไร อะไรคะ
หนูรู้จักเป็นทองหยิบค่ะ
ทองหยิบ เด็กๆเคยกินกันไหมคะ
เคยค่ะเหมือนดอกไม้เลย
เคยครับ
เหมือนดอกไม้แล้วก็สวยด้วยเนาะ ขนมต่อไปค่ะ
ทองหยอดค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ทองหยอดเด็กๆเคยกินไหมคะ
เคยค่ะ
เด็กๆก็เคยกินเหมือนกันนะคะ และขนมสิ่งนี้ล่ะคะ
ฝอยทอง
ฝอยทองเด็กๆเคยกินกันไหมคะ
หนูเคยกินมันหวานมาก
หนูเคยกินนะคะ สิ่งนี้ล่ะคะ
เม็ดขนุน
เม็ดขนุนใช่ค่ะ
หวานเจี๊ยบเลย
เด็กๆห้องครู Dai Nanee เก่งกันทุกคนเลยและสิ่งนี้ล่ะคะ
อุ๊ย
ขนมชั้น
ขนม
อะไรอ่ะ
ค่ะ
ชั้น
ขนมช้าเด็กๆเคย
อ๋
หนูชอบ
กินกันไหม
อ
มาก
คะ
ขนมชา
ค่ะ เคยค่ะ
อร่อย
อร่อยนะคะ และสิ่งนี้ล่ะคะ
ล็อกช่อง
ลอดช่อง
ลอดช่องเด็กๆเคยกินไหมคะ
เค
เคยค่ะ
เคยกินค่
เด็กเคย
ย
ะ
มันเขียวๆ
กิน
ช่อง
อร่อย
มันเขียวๆ และสิ่งนี้ล่ะคะ
กล้วยบวชชีค่ะ
กล้วยบวชชีเด็กๆเคยทานกันไหมคะ
เคยค่ะอร่อยมากเลยัค่ะ
เคยคร บ
อร่อยที่สุดเลย
เด็กๆเคยทานกันทุกอย่างเลย และขนมชนิดนี้ล่ะคะ
อุ๊ย
บัวลอย
บัวลอย
บัวลอยเด็กรู้จักกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆเคยทานกันไหมคะ
หนูเคยกินค่ะ
เคยครับ
เคยทานใช่ไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะว่าสีสันน่ะสดใสมากเลย
ค่ะหลายสีเลย
อุ๊ยน่ากินมาก
เป็นรูปดอกไม้ด้วย สิ่งนี้ล่ะคะ
เม็ดขนุน
เม็ดขนุนใช่ค่ะ
หวานเจี๊ยบเลย
เด็กๆห้องครู Dai Nanee เก่งกันทุกคนเลยและสิ่งนี้ล่ะคะ
อุ๊ย
ขนมชั้น
ขนม
อะไรอ่ะ
ค่ะ
ชั้น
ขนมช้าเด็กๆเคย
อ๋
หนูชอบ
กินกันไหม
อ
มาก
คะ
ขนมชา
ค่ะเคยค่ะ
อร่อย
อร่อยนะคะ และสิ่งนี้ล่ะคะ
ล็อกช่อง
ลอดช่อง
ลอดช่องเด็กๆเคยกินไหมคะ
เค
เคยค่ะ
เคยกินค่
เด็กเคย
ย
ะ
มันเขียวๆ
กิน
ช่อง
อร่อย
มันเขียวๆ และสิ่งนี้ล่ะคะ
กล้วยบวชชีค่ะ
กล้วยบวชชีเด็กๆเคยทานกันไหมคะ
เคยค่ะอร่อยมากเลยัค่ะ
เคยคร บ
อร่อยที่สุดเลย
เด็กๆเคยทานกันทุกอย่างเลย และขนมชนิดนี้ล่ะคะ
อุ๊ย
บัวลอย
บัวลอย
บัวลอยเด็กรู้จักกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆเคยทานกันไหมคะ
หนูเคยกินค่ะ
เคยครับ
เคยทานใช่ไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะว่าสีสันน่ะสดใสมากเลย
ค่ะหลายสีเลย
อุ๊ยน่ากินมาก
เป็นรูปดอกไม้ด้วย เดี๋ยวคุณครูนะคะจะพาเด็กๆทำบัวลอยค่ะ
น่ารักจัง
อุ๊ย
จะได้แบบนี้เลย
บัวลอย
ใช่ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ คุณครูมีคำถามมาถามเด็กๆว่า เด็กๆคิดว่าขนมหวานบัวลอยที่เคยพบมีอะไรบ้าง น้องเกดค่ะ
มีกะทิค่ะ สีขาว
มีกะทิสีขาวนะคะ น้องเกดบอกว่า มีกะทิสีขาว
หนู
น้องออยค่ะ
มันมีเม็ดกลมๆ
มีเม็ดกลมๆนะคะ น้องออย บอกว่า มีเม็ด กลม กลม น้องบิ่มค่ะ
มีหลายสีค่ะ
น้องบิ่มบอกว่ามีหลายสีนะคะ
ค่ะ
น้องบิ่ม บอกว่า มีหลายสี เดี๋ยวคุณครูจะมาทวนนะคะ เด็กๆคิดว่าขนมหวานบัวลอยที่เคยพบมีอะไรบ้าง น้องเกดบอกว่ามีกะทิสีขาว น้องออยบอกว่ามีเม็ดกลมๆ น้องบิ่มบอกว่ามีหลายสี เด็กๆก็เคยรับประทานขนมหวานบัวลอย เดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้เด็กๆไปล้างไม้ล้างมือให้สะอาด แล้วเรามาทำขนมหวานบัวลอยกันค่ะ ตอนนี้นะคะเด็กๆทุกคนก็ได้ล้างมือกันสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ผ้ากันเปื้อนกันมาแล้ว คุณครูนะคะจะแนะนำส่วนประกอบและอุปกรณ์ในการทำขนมหวานบัวลอยนะคะ เรานะคะไปรู้จักส่วนประกอบกันนะคะ น้ำสะอาด แป้งทำบัวลอย น้ำตาลปี๊บ นมสด เกลือ กะทิ สีผสมอาหาร ถ้วยสำหรับเด็กๆทุกคนนะคะ กะละมังผสมแป้ง จาน หม้อต้ม ทัพพี กระชอน ตอนนี้เด็กๆนะคะ ก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าอุปกรณ์ในการทำและส่วนประกอบนะคะ มีอะไรบ้าง คุณครูนะคะ จะมีขั้นตอนพาเด็กๆทำนะคะ ขนมไทย บัวลอยนมสด ขั้นตอนที่ 1 ผสมแป้ง น้ำสะอาด และสีผสมอาหาร เรานะคะก็จะได้ตามรูปนี้นะคะ ในขั้นที่คุณครูพาเด็กๆทำนะคะ ขั้นตอนที่ 2 นวดแป้งและปั้นแป้งบัวลอยเป็นดอกไม้ จะเหมือนรูปที่คุณครูให้เด็กๆดูกันตอนแรกนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ต้มน้ำสะอาด น้ำตาล นมสด กะทิ และเกลือพักไว้ให้เย็น ขั้นตอนที่ 4 ต้มน้ำสะอาด ต้มแป้ง เมื่อแป้งลอยขึ้นคือสุก และนำใส่น้ำเย็น ขั้นตอนที่ 5 นะคะ ตักแป้งบัวลอยใส่ถ้วย ราดน้ำกะทินมสด รับประทานได้เลย ขั้นตอนเด็กๆก็น่าจะตื่นเต้นกันไปแล้วนะคะ คุณครูจะพามาผสมแป้งในกระมังผสมแป้งนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็คือคุณครูได้ตวงแป้งบัวลอยไว้แล้ว คุณครูก็จะเทลงไปในหม้อผสมเลยนะคะ เมื่อเทแป้งแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คุณครูนะคะขอตัวแทนเด็กๆ1คน มาเทน้ำสะอาดครึ่งแก้วก่อนนะคะ ลงในหม้อผสมนะคะ
หนูค่ะ
น้องบิ่มเชิญค่ะ
ใส่ได้ไหมคะ
ใส่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณครูก็ได้นวดแป้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณครูนะคะจะแบ่งเป็น4ส่วนนะคะ เพราะสีที่คุณครูเตรียมมาเนี่ยมีสีเหลือง สีฟ้า แล้วก็สีแดงค่ะ ครูจะแบ่งเป็น4ส่วนนะคะ ตอนนี้ครูแบ่งแป้งเป็น4ส่วนแล้วนะคะ คุณครูขอตัวแทนน้องอีก1คนนะคะ มาช่วยหยดสีผสมอาหารค่ะ น้องเกดเชิญค่ะ น้องเกดเลือกสีอะไรคะ
สี เหลืองค่ะ
น้องเกดก็ได้หยิบมาแล้วนะคะ น้องเกดล้างมือมาแล้วใช่ไหมคะ
ล้างแล้วค่ะ
คุณครูนะคะขอให้น้องเกดหยดสีผสมอาหารลงแป้งนะคะ1หยดค่ะ หยดแล้ว ตอนนี้นะคะสีผสมอาหารก็อยู่ในแป้งแล้ว คุณครูนะคะขอให้น้องเกดผสมสีผสมอาหารกับแป้งให้เข้าที่ค่ะ น้องบิ่มเลือกสีอะไรดีคะ
สีฟ้าค่ะ
สีฟ้านะคะ น้องบิ่มหยด
กี่หยดคะ
2หยดนะคะ คุณครูขอให้น้องบิ่มนะคะ นวดแป้งและสีนะคะให้เข้ากันค่ะ
ค่ะ
โดยคุณครูนะคะจะเลือกผสมสีแดงค่ะ
นวดให้เข้ากันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สวยมากเลยค่ะคุณครู
มือเลอะก็ไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถล้างสีผสมอาหารออกได้ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะ น้องเกดนะคะ ก็ได้ปั้นแป้งบัวลอยนะคะ เป็นสีเหลืองแล้ว น้องบิ่มก็เป็นสีฟ้าของคุณครูเอง ก็เป็นสีแดงนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะ ตามแผนภาพด้านหลังนะคะ คุณครูก็ได้บอกว่าจะสอนเด็กๆนะคะทำแป้งบัวลอยเป็นรูปดอกไม้นะคะ น้องบิ่มและน้องเกดนะคะ หยิบแป้งออกมาปั้นเป็นรูปทรงกลมนะคะ น้องเกดและน้องบิ่มนะคะ ก็ช่วยปั้นส่วนประกอบดอกไม้ของครูแล้วนะคะ วางในจานได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คุณครูจะสอนปั้นดอกไม้แล้วนะคะ โดยคุณครูนะคะจะเลือกเกสรดอกไม้เป็นสีขาวนะคะ จากนั้นนะคะก็จะวางลงไปในจาน และเอาสีเหลืองนะคะที่เป็นดอกด้านนอกนะคะ มาติดไว้ข้างๆสีขาวค่ะ โดยสีเหลืองนะคะอยู่รอบๆสีขาวเลยค่ะ โดยใช้นิ้วนะคะแตะน้ำหน่อยนึงนะคะ ก่อนติดลงไปค่ะ เมื่อติดแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนการสอนปั้นดอกไม้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ คุณครูขอบคุณน้องบิ่มและน้องเกดมากนะคะและน้องเกดและน้องบิ่มนะคะ เข้ากลุ่มเลยนะคะ
ค่ะ
คุณครูนะคะก็ได้แบ่งแป้งแต่ละสีมาให้เด็กๆแต่ละกลุ่มแล้วนะคะ คุณครูขอตัวแทนกลุ่มละ1คนนะคะ มารับแป้งแต่ละสีเลยค่ะ ต่อจากนี้นะคะเด็กๆนะคะ ก็ปั้นรูปดอกไม้นะคะ คนละ2ดอก เมื่อเด็กๆปั้นแล้วแป้งเหลือนะคะ เด็กๆสามารถปั้นเป็นรูปทรงอย่างอื่นก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเด็กๆจะปั้นแป้งรูปดอกไม้นะคะ หรือรูปอื่นๆนะคะ ออกมาเป็นอย่างไรนะคะ เด็กๆคนไหนนะคะ ถ้าอยากให้คุณครูให้ขอความช่วยเหลือก็บอกได้เลยนะคะ
ค่ะ ปั้นเป็นวงกลม
ตอนนี้นะคะเด็กๆทุกคนก็ได้ปั้นดอกไม้คนละ2ดอกกันแล้ว แล้วก็ปั้นอย่างอื่นกันด้วย ไหนมีใครปั้นอะไรบ้างคะ บอกให้คุณครูฟังหน่อย น้องเกดค่ะ
หนูปั้นสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วไข่ดาวด้วย แล้วก็ปั้นหัวใจ
ไข่ดาวหัวใจด้วย น่ารักมากค่ะ
หนูค่ะ
น้องบิ่มค่ะ
หนูปั้นดอกไม้สองดอกที่ครูบอกค่ะ
ดอก
แล้วก็กุหลาบค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไข่ดาวเรนโบว์ค่ะ
โอ้กุหลาบ อันนี้น้องบิ่มผสมสีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ น่ารักไหมคะ เป็นเรนโบว์ค่ะ
น่ารักมากค่ะ น้องอ้อยล่ะคะ
หนูปั้นดอกไม้ไปสองดอก แล้วก็ปั้นเป็นโมจิ
ค่ะ
เพราะว่าคุณครูก็ต้องผ่าให้หนู
อ๋อก็สวยนะ
ค่ะ
ด้วย
ให้คุณครูผ่าให้เลยไหมคะ น้องออยจะได้เห็น
ถ้าคุณครูผ่าอันหนึ่งแล้วหนูก็จะใช้ช้อนผ่าเอาเองตอนต้มเสร็จอันนี้คุณครูผ่าให้หนูหน่อย
ไหนคะอ๋อค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ คุณครูจะผ่าให้น้องออย
สีขาว
สีขาวกับสีฟ้านะคะ
คือโมจิ
เดี๋ยวเรามาดูตอนต้มกันดีกว่านะคะขอบคุณค่ะน้องออย
เหมือนโมจิเลย เคยกินโมจิหรือเปล่า
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เด็กๆนะคะ วางดอกไม้แล้วก็สิ่งที่เด็กๆปั้นนะคะ ไว้บนจานของตัวเองนะคะ แล้วก็ไปล้างมือให้สะอาด คุณครูจะพาต้มกะทินมสดกันค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเด็กๆทุกคนก็ได้กลับมานั่งประจำกลุ่มของตนเองแล้ว คุณครูนะคะจะพาทำกะทินมสดค่ะ โดยก่อนอื่นนะคะ คุณครูจะเทน้ำสะอาดลงไปในหม้อต้มนะคะ เทลงไปเลย เรารอให้น้ำเดือดนะคะ โอ้ตอนนี้นะคะน้ำก็เริ่มเดือดแล้ว คุณครูจะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ลงไปในหม้อต้มนะคะ แล้วเรานะคะก็รอน้ำตาลปี๊บกับน้ำนะคะ เดือดจนเข้าที่ค่ะ อุ๊ยอยากเห็น iPad นะเนี่ยดูโบอยู่ เด็กๆเห็นไหมคะว่าตอนนี้น้ำตาลแล้วก็น้ำสะอาดของเรานะคะได้เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรานะคะก็จะใส่นมสดลงไปค่ะ เรานะคะก็รอให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าเราจะใส่เกลือแล้วก็กะทิลงไปค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำของเราก็ได้เดือดแล้วคุณครูจะใส่เกลือนะคะใส่แค่นิดเดียวนะคะเพื่อตัดความหวานของเราค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายของเรานะคะคุณครูจะใส่กะทิลงไปแล้ว
กะทิสีขาว
ใช่แล้วค่ะน้องเกดกะทิสีขาวนะคะ แล้วเราก็รอให้เดือดอีกครั้งนะคะ น้ำกะทิของเรานะคะก็ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วต่อไปนะคะเดี๋ยวเรานะคะไปต้มบัวลอยที่เด็กๆปั้นกันเลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะคุณครูก็ได้เตรียมน้ำเย็นนะคะไว้ในกระมังแล้วสำหรับเมื่อต้มแป้งบัวลอยเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้กระชอนนะคะช้อนบัวลอยนะคะลงมาในกระมังนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะคุณครูจะต้มน้ำสะอาดนะคะเพื่อต้มแป้งบัวลอยค่ะ คุณครูจะเทน้ำลงไปเลยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะน้ำที่คุณครูต้มก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณครูนะคะจะเรียกเด็กๆนะคะมาต้มแป้งบัวลอยนะคะทีละกลุ่มนะคะไหนมีใครอยากอาสาเป็นกลุ่มแรกไหมคะ น้องเกดนะคะกลุ่มน้องเกดเชิญค่ะเราจะมาต้มแป้งบัวลอยกันนะคะ
นี่ค่ะของหนูกลุ่มของหนู
โดยคุณครูนะคะจะใส่ในหม้อให้นะคะ คุณครูได้บอกไปตอนแรกแล้วนะคะว่าถ้าแป้งบัวลอยสุกจะเป็นยังไงคะน้องออย
ลอยขึ้นมาเลย
ใช่แล้วค่ะแป้งนะคะก็จะลอยขึ้นมานะคะเดี๋ยวเรานะคะรอแป้งลอยขึ้นมานะคะ ตอนนี้นะคะแป้งบัวลอยของเด็กๆอ่ะก็ได้ลอยขึ้นมาแล้วนะคะคุณครูนะคะ จะใช้กระชอนนะคะตักแป้งบัวลอยที่ต้มสุกแล้วนะคะลงในกระมังที่ครูเตรียมไว้ตั้งแต่แรกนะคะ คุณครูนะคะก็ได้เอาแป้งบัวลอยของเด็กอ่ะใส่ในกระมังแล้วต่อไปนะคะอันไหนของน้องออยคะคุณครูนะคะจะ นำแป้งบัวลอยของน้องออยใส่ถ้วยของน้องออยให้ค่ะ
เอาหนูก้อนกลมๆอันนี้
ก้อนกลมๆอันนี้นะคะ
แล้วก็แล้วก็
ของน้องเกดนะคะ คุณครูขอวางไว้ก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
กลุ่มน้องเกดและน้องออยนะคะ กลับไปนั่งที่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กลุ่มต่อไปนะคะ ก็มาต้มแป้งบัวลอยกันค่ะ ตอนนี้นะคะเด็กๆทุกคนก็ได้ต้มแป้งบัวลอยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะราดน้ำกะทินมสดนะคะ และให้เด็กๆรับประทานกันค่ะ คุณครูนะคะก็ได้ราดน้ำกะทินะคะ ให้เด็กๆไปเกือบทุกกลุ่มแล้ว เหลือกลุ่มสุดท้ายนะคะ คือกลุ่มของน้องบิ่มนะคะ คุณครูจะราดน้ำกะทิ ในอุณหภูมิห้องนะคะ ก็คือเด็กๆสามารถรับประทานได้เลย ไม่ร้อนแล้วนะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
เชิญกลุ่มน้องบิ่มนะคะ มาหยิบบัวลอยในถ้วยของเด็กๆนะคะ
เพื่อนๆไม่เอาบัวลอยกัน
เด็กๆนะคะ กลับไปนั่งที่ของตนเองนะคะ แล้วก็รับประทานกันให้เสร็จ และช่วยกันเก็บอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ
เราได้หมดเลย
ตอนนี้นะคะเด็กๆทุกคนก็ได้ช่วยกันทำความสะอาดพื้นที่ที่เราทำขนมหวานบัวลอยกันแล้ว เด็กๆนะคะ นั่งที่ให้เรียบร้อยนะคะ คุณครูจะถามเด็กๆว่า ความรู้สึกของเด็กๆนะคะ เป็นอย่างไรขณะทำบัวลอยนะคะ ชอบขั้นตอนใดมากที่สุดนะคะ แล้วก็พบปัญหาอะไรและเด็กๆนะคะ แก้ไขวิธีนั้นอย่างไรนะคะ ใครจะเป็นคนตอบคนแรกคะ น้องเกดนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอเขียนชื่อน้องเกดก่อนนะคะ น้องเกดค่ะ ความรู้สึกขณะทำบัวลอย น้องเกดรู้สึกอย่างไรคะ
สนุกค่ะ
น้องเกดบอกว่าสนุกนะคะ น้องเกดชอบขั้นตอนใดคะ
ชอบตอนปั้นค่ะ
น้องเกดนะคะ ชอบขั้นตอนการปั้นแป้งนะคะ การปั้นแป้ง น้องเกดพบปัญหาอะไรไหมคะ
มันเปื้อนค่ะ
มันเปื้อนนะคะ เปื้อนนะคะ แล้วน้องเกดแก้ปัญหาอย่างไรคะ
ไปล้างค่ะ
น้องเกดนะคะบอกว่าไปล้าง มีน้องคนไหนจะอาสาสมัครต่อไหมคะ น้องบิ่มค่ะ แป๊บนึงนะคะ คุณครูขอเขียนชื่อน้องบิ่มก่อนนะคะ
ค่ะ
น้องบิ่ม รู้สึกอย่างไรคะ ขณะที่น้องบิ่มนะคะทำบัวลอยคะ
สนุกมากค่ะ
สนุกมากนะคะ น้องบิ่มบอกว่าสนุกมาก แล้วน้องบิ่มนะคะ ชอบขั้นตอนใดในการทำบัวลอยคะ
กินค่ะ
ชอบขั้นตอนกินนะคะ น้องบิ่มพบปัญหาอะไรไหมคะ
หนูปั้นวงกลมใหญ่ไปค่ะ
ปั้นแป้งใหญ่ไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้องบิ่มบอกว่า ปั้นแป้งใหญ่ เกินไปนะคะ
ค่ะ
แล้วน้องบิ่มแก้ปัญหาอย่างไรคะ
หนูก็เอาออกมาแล้วปั้นใหม่ค่ะ
เอาออกมาแล้วก็ปั้นใหม่นะคะ
ค่ะ
น้องบิ่มบอกว่าปั้นใหม่
เอาแป้งออกค่ะ ปั้นใหม่
ความรู้สึกของน้องเกดนะคะ น้องเกดบอกว่าสนุกค่ะ น้องเกดนะคะชอบขั้นตอนการปั้นแป้ง ปัญหาที่น้องเกดพบนะคะก็คือมีการเปื้อนนะคะ น้องเกดแก้ไขปัญหาโดยการไปล้างค่ะ ส่วนน้องบิ่มนะคะก็บอกว่าความรู้สึกขณะทำบัวลอยสนุกมาก ชอบขั้นตอนที่กินนะคะ แล้วก็พบปัญหาว่า ขณะปั้นแป้งนะคะ แป้งน่ะใหญ่เกินไป การแก้ปัญหาของน้องบิ่มก็คือปั้นใหม่ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาสรุปขั้นตอนการทำบัวลอยนมสดกันนะคะ เด็กๆช่วยคุณครูสรุปหน่อยค่ะว่า ขั้นตอนการทำบัวลอยนมสดนะคะ มีอะไรบ้างค่ะ น้องเกดค่ะ
ปั้นแป้งค่ะ
ขั้นตอนที่1นะคะ ปั้นแป้งนะคะ 1 ปั้น แป้ง ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ น้องบิ่มค่ะ
ต้มกะทิค่ะ
ขั้นตอนที่2นะคะ น้องบิ่มบอกว่าต้มกะทินะคะ ต้ม กะทิ ขั้นตอนต่อไปค่ะ น้องน้ำใสค่ะ
ต้มแป้งค่ะ
ต้มแป้งนะคะ ขั้นตอนที่3ต้ม แป้งนะคะ ขั้นตอนที่4ค่ะ น้องบิ่มค่ะ
กินค่ะ
ขั้นตอนที่4นะคะ น้องบิ่มบอกว่ากินนะคะ สรุปขั้นตอนการทำบัวลอยนมสด 1. ปั้นแป้ง 2. ต้มกะทิ 3. ต้มแป้ง 4. กิน เด็กๆนะคะ ก็ได้ฝึกทำบัวลอยกันไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆไปเตรียมตัวทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันค่ะ ตอนนี้นะคะเด็กๆทุกคนก็ได้ใส่ผ้ากันเปื้อนกันมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นั่งเป็นกลุ่มของตนเองแล้วนะคะ คุณครูนะคะ มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ คือการขยำกระดาษเป็นรูปขนมหวานตามจินตนาการนะคะ โดยอุปกรณ์ของคุณครูนะคะ ก็มีสีต่างๆนะคะ กระดาษสีสำหรับการขยำกระดาษทำขนมหวานนะคะ แล้วก็กาว และที่สำคัญนะคะก็คือ รูปภาพชามนะคะ ค่ะ โดยคุณครูนะคะจะบอกขั้นตอนการประดิษฐ์ผลงานศิลปะการขยำกระดาษขนมหวานไทยนะคะ ก็คือเด็กๆนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เตรียมกระดาษรูปชามนะคะ ก็คือกระดาษแผ่นนี้นะคะ เด็กๆทุกคนจะมีกระดาษแผ่นนี้นะคะ เป็นของตนเอง ขั้นตอนที่ 2 ขยำกระดาษสีนะคะ โดยกระดาษสีนะคะที่คุณครูเตรียมก็สีสันสดใสเลย เด็กๆนะคะ ฉีกกระดาษสี ตามที่ตัวเองต้องการนะคะ จากนั้นเด็กๆก็ขยำกระดาษนะคะ ในขั้นตอนที่3เนี่ยก็คือการนำกระดาษที่ขยำแล้วก็คือที่คุณครูโชว์นะคะ ทากาวและติดลงบนกระดาษรูปชาม ก็คือแผ่นนี้นะคะเด็กๆทากาวแล้วก็ติดลงไปนะคะ จากนั้นเด็กๆก็ตกแต่งตามจินตนาการนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อผลงานค่ะ โดยคุณครูนะคะขอตัวแทนกลุ่มละ1คนนะคะ มารับอุปกรณ์ค่ะ ตอนนี้นะคะเด็กๆทุกกลุ่มก็มีอุปกรณ์ในการทำศิลปะสร้างสรรค์กันแล้ว แล้วก็กระดาษนะคะ ก็อยู่ข้างหน้าของเด็กๆนะคะ เด็กๆนะคะ ลงมือทำออกแบบขนมหวานจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ
ค่ะ
เอาสี
เออเอาสีเขียวแล้วก็สีขาวแล้วก็สีส้ม
เขียว เอาสี สีเขียว
หากเด็กๆมีอะไรให้คุณครูช่วยก็บอกคุณครูได้เลยนะคะ
สี ผมว่าทำเป็นลอดช่องชอบลอดช่อง
น้องอ้อยจะทำลอดช่องใช่ไหมคะ
ชอบลอดช่อง
ค่ะ แล้วน้องบิ่มทำอะไรเหรอคะ
ทำบัวลอยเลยค่ะเป็นรูปดอกไม้เลยค่ะ
น้องบิ่มทำบัวลอยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วน้องเกดล่ะคะ น้องเกดทำขนมอะไรอยู่คะ
คุณครูหนูติดตามนะ
หนูจะทำทับทิมกรอบค่ะ หนูเคยกินมันแข็งแข็งนุ่ม
มันแข็งๆนุ่มๆ ใช่ค่ะ น้องออยทากาวลงไปเลยนะคะ เด็กๆคนไหนขยำเสร็จแล้วนะคะ ก็ทากาวแล้วก็ติดกระดาษที่เด็กขยำนะคะ ลงไปเลยค่ะ
ๆหนูขยำสองมือได้ด้วย
โอ้เก่งมากเลยค่ะ น้องเกด
สุดยอด
คุณครูขอเก็บอันนี้ให้นะคะ
ค่ะ จะตกแต่งแล้ว
หนูก็เอาสีเข้มค่ะ
ค่ะเด็กๆนะคะ ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็เขียนชื่อนามสกุล แต่เด็กๆคนไหนนะคะ ที่ยังเขียนชื่อและนามสกุลไม่ได้นะคะ วาดสัญลักษณ์ของตัวเองลงไปก็ได้นะคะ จากนั้นเด็กๆนะคะ ก็ตั้งชื่อผลงานกันได้เลยนะคะ
ค่ะ งานชื่ออะไรหรอ
ลอดช่องแสนอร่อย
ไม่ต้องเขียนอะไรหรอแล้วผลงานได้ล่ะ
ทับทิมสีแดง
เสร็จแล้วคุณคร
หนูก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้
ู
ค่ะ
ว
เด็กๆทุกคนนะคะ สร้างสรรค์ผลงานขนมต่างๆนะคะ ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆนะคะ ช่วยกันเก็บอุปกรณ์นะคะ มาคืนคุณครู และกลับไปนั่งที่ประจำกลุ่มของตนเองนะคะ ตอนนี้นะคะเด็กๆทุกคนก็ได้นำอุปกรณ์มาคืนคุณครูแล้ว แล้วก็นั่งที่กันเรียบร้อย คุณครูนะคะจะถามเด็กๆว่าชื่อผลงานของเด็กๆนะคะ ชื่อว่าอะไร และเด็กๆนะคะพบปัญหาและเด็กๆนะคะ แก้ไขปัญหานั้นอย่างไรค่ะ คุณครูขอตัวแทนเด็กคนแรกนะคะ บอกว่าชื่อผลงานและพบปัญหาอะไรและแก้ไขอย่างไรค่ะ น้องออยค่ะ
ของหนูชื่อว่าลอดช่องแสนอร่อย
น้องออยนะคะ ชื่อผลงานของน้องออยนะคะ น้องออย ชื่อผลงานว่า ลอดช่อง แสน อร่อยนะคะ น้องออยพบปัญหา ในขณะทำลอดช่องแสนอร่อยไหมคะ
ของหนูไม่พบเลย เพราะว่าหนูทำได้ทำตามคุณครูเป๊ะเลย
น้องออยไม่พบปัญหาเลยนะคะ เด็กคนอื่นนะคะ น้องบิ่มค่ะ
หนูค่ะ หนูผลงานหนูชื่อบัวลอยดอกไม้
น้องบิ่มนะคะ บัวลอย ดอกไม้ น้องบิ่มพบปัญหาไหมคะ
พบค่ะกาวหกค่ะครู
น้องบิ่ม และน้องบิ่มแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรคะ
เกลี่ยกาวค่ะ
น้องบิ่มนะคะ พบปัญหาก็คือกาวหกนะคะ
ใช่ค่ะ
น้องบิ่มแก้ปัญหาก็คือการเกลี่ยกาวนะคะ
ค่ะ
เกลี่ยกาว น้องคนอื่นล่ะคะ มีใครอยากตอบคุณครูอีกไหมคะ น้องเกด ชื่อผลงานของน้องเกดว่าอะไรคะ
ทับทิมกรอบสีแดงค่ะ
ทับทิมกรอบสีแดงนะคะ น้องเกด ชื่อผลงานคือทับทิมกรอบสีแดง ทับทิมกรอบ สีแดง น้องเกดพบปัญหาอะไรไหมคะ
ไม่พบค่ะ
น้องเกดก็ไม่พบปัญหานะคะ เด็กๆนะคะนำผลงานของตนเองนะคะ ไปใส่ไว้ในช่องเก็บผลงานของเด็กๆได้เลยนะคะ และเด็กนะคะ เตรียมตัวทำกิจกรรมต่อไปได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ